สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนนะครับผมผู้ที่มารับชมบ่าวนอนนาชาแนลนะครับผมมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวนอนนาชาแนลมาเฮ็ดเวียกเฮ็ด เวียกให้เวียกหน้าครับผมมื้อนี้ เนี่ยด้านหลังบ่าวนอนนาก็ให้หน้าแล้วครับพอดีมา ไอ้ตัดหญ้าคันแท้ครับพอดีหญ้าคันแท้มันยาวเร็วในช่วงนี้เนาะ เพราะมันช่วงหน้าฝน ก็เลย สิได้ตัดดูจักหน่อยพี่น้อง ก็เอา ก็ทางเทียก็ดีก็ฉีดยาพี่น้องเพราะซุมื้อนี่ฉีดยากันอันตรายเนาะครับ ก็ใช้วิธีตัดเอา มันก็ มันก็บ่คืออย่างฉีดยานะพี่น้องแต่ว่ามันก็ปลอดภัยกว่าฉีดยาเนาะครับ ก็ ตัดไปได้เครื่องไห้แล้วครับมื้อนี้ พอดีบ่าวนอนนาหิวข้าวครับก็เลยว่าสิพาพี่พาน้อง มากินตำบักหุ่งนำกันครับผมพอดีมื้อนี้ มื้อนี้บ่าวนอนนาเตรียม อุปกรณ์มานำครับ ก็คือการกินข้าวกินน้ำก็อยู่นี่แหละครับก็เฮ็ดเวียกต่อเลยเนาะ อ่ะพาพี่พาน้องมากินตำหุ่งนำกันครับ พริกแห้งนะครับพริกแห้ง บ่าวนอนนาพริกแห้งจัดจัดจวดจวดจวดจังหน่อยครับ บ่ถึงครับบ่ถึง อีกหน่อยครับ อืม ใส่บัน หิวข้าวครับหิวข้าว มาเถอะเขากันครับบันใหญ่ละนะครับ ใส่ละ ผัก ครับหอย หอยหน้านี่ครับ หอย แค่นี้ ของกันครับพี่น้อง หิวข้าวครับ ต้มผักครับ จิ้มสมผักก็เขาเหนือพี่น้อง เด้อครับกินของกัน เมื่อทอดปลาแห้งมาน้ำพี่น้อง ได้ปลาแห้งก็บอกหอยนะครับแล้วก็ ตำบักหุ่ง กล้องเขาหน่อย ขาแม่ครับพี่น้อง หน่อยแต่แขนในครับบ่เบิด ผักบุ้งมาจากสวนครับพี่น้อง บรรยากาศกินอยู่ทงไฮ่ทงไฮ่พี่น้อง พี่น้องเห็นป่ะ กินนั่งก็แซ่บพี่น้อง กินอยู่ทงไฮ่ทงนะ มามาครับ ไปกำลังกินข้าวเที่ยง กินกับบ่าวนอนนาครับ เอาไปเด้อ ใส่ใส่ ตามมันครับ คุยกับสมพักพี่น้อง ผักปอกผักพายครับ เก็บมาเลยเนี่ยครับ เก็บมาจากหนองสาครับ น้องน้อง ข้าวเที่ยงก็บานหน้าครับ ปลาแห้ง ไปฮื้อครับ ไปแล้วมากินข้าวมาเด้อครับ ข้าวบ้านนะนะ กินอยู่ทงไฮตรงหน้าครับมื้อนี้ มื้อนี้มาเฮ็ดเวียกอยู่ไฮอยู่นาครับ มาตัดหญ้า หญ้ากันแท้หญ้ากับหญ้า ข้างๆ ปลาอย่างหน่อยครับ อืม ผักไผ่พี่น้อง ผักไผ่กันนี่ครับ ข้างซ้ายครับ ช่วงนี้พวกผักพวกหญ้า มีแต่ แนวงามๆครับ มันโป่งไม้พอฝนไม้น้ำหนาพี่น้อง อืม ครับ กินกับบักหอยต้มน้ำพี่น้อง อย่าลืมเอาตามดอกน้ำนะครับ เมาเนี่ยครับ ครับ สมผักมาสมผัก ห้องครับแดดมันเนี่ย อากาศร้อน แต่ว่า แต่ว่าก็มีครึ้มมาอยู่ครับแต่ แดดน้ำ เห็นไหม ครึ้มน้ำแดดน้ำ ผักกระแยงครับ ปรุงให้หลายอยู่ ปรุงให้หน่อย แม่นแนวเด้อพี่น้องไอ้ ผักกระแยงครับไอ้ตำหุ่งครับ มันของครับ ผักปุ่น น้อง กินหยังก็แซ่บเนาะพี่น้องอยู่ตรงไฮ่ตรงนานี่ โอ้เผ็ด ขนาดใส่หน่อยๆนี่พี่น้อง อืม อืม ผักกระแยงพี่น้อง คุย อืม หอม ผักกระแยงผักใส่พี่น้อง มากินกับบักหอยนี่ครับ หอยพี่น้อง ตามเราก่อนครับพี่น้อง คุยบักหอยคุยตำบักหุ่งจวดจัด ขึ้นมากพี่น้อง ขึ้นมาห้าง จังไหน จังไดบัดนี้บ่าวนอนนาที่ขอตัวพี่น้อง ลำลาไปก่อนนะครับมื้อนี้ครับ ไปจัดการมันแล้วครับ เฝ้ากินเฝ้าไปเฮ็ดเวียกครับ จังไดก็ สถานีฝากพี่ฝากน้องเลยนะครับ จังไดก็ซอยเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนา ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวนอนนานะครับ เดี๋ยวบ่าวนอนนาก็สิ หาคลิปดีๆคลิปเอ่อ เสียดให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเกี่ยวกับวิถีชีวิตคน คนต่างจังหวัด ชีวิตชาวไร่ชาวนานี่แหละครับ การอยู่การกินนะครับ ที่มาหาไว้พี่ให้น้องได้เบิ่ง คือหาลังเทียเนี่ยกับพี่น้องที่อยู่เฮ็ดงานอยู่กรุงทกรุงเทพนะครับผม ก็อาจจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ คิดถึง ทุ่งไร่ทุ่งนานะครับ กับบ่าวนอนนาก็สิ เฮ็ดคลิป นี่แหละครับบ้านๆให้พี่ให้น้องได้เบิ่งเนาะ จังไดก็ รบกวนฝากพี่ฝากน้องนะครับ ซอยกันกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้บ่าวนอนนาในเด้อครับ สำหรับมื้อนี้บ่าวนอนนาสิขอตัวไปก่อนจัดการให้มันแล้วแล้วก็ฟ้าวกินฟ้าวเฮ็ดเวียกเนาะ จังใดก็ขอบคุณพี่น้องที่เขามารับชม สำหรับมื้อนี้บ่าวนอนนา ขอตัวไปลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ